สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูกิ๊กจะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับเรื่องของ Types of movie นะคะ ประเภทของภาพยนตร์ เด็กๆเคยดูภาพยนตร์ใช่ไหมคะ นะคะ ภาพยนตร์มีหลายประเภทนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ vocabulary คำศัพท์ของภาพยนตร์กันนะคะ คำศัพท์แรกเลย action action แปลว่า ภาพยนตร์ action นั่นเองนะคะ action action คำที่สอง adventure adventure ภาพยนตร์ผจญภัยนั่นเองนะคะ adventure adventure คำที่สาม war war แปลว่า ภาพยนตร์สงครามนะคะ เด็กๆเคยดู Star Wars ไหมคะ ภาพยนตร์สงครามเกี่ยวกับดวงดาว ใช่ไหมคะ war war คำที่สี่ drama drama ภาพยนตร์ชีวิตนะคะ ดูเมื่อไหร่ต้องร้องไห้เมื่อนั้นนะคะ drama drama คำที่ห้า เห็นมิสเตอร์บีนรู้เลยค่ะว่าจะต้องเป็นภาพยนตร์ตลกใช่ไหมคะ comedy comedy ภาพยนตร์ตลกนะคะ comedy comedy คำที่หก fantasy fantasy ภาพยนตร์แนวเหนือจริงนะคะ fantasy fantasy นะคะ ภาพยนตร์เกี่ยวกับพ่อมดแม่มดทั้งหลายเนี่ยเป็นภาพยนตร์เหนือจริงทั้งนั้นนะคะ คำที่เจ็ดเลย horror horror ภาพยนตร์สยองขวัญ แบบนี้น่ากลัวใช่ไหมคะ horror horror คำที่ 8 เลยค่ะ romance romance ภาพยนตร์รักโรแมนติกนะคะ romance romance คำที่ 9 นะคะ thriller thriller ภาพยนตร์ระทึกขวัญนะคะ thriller thriller ภาพยนตร์ที่ 10 ก็คือภาพยนตร์การ์ตูนนะคะ animation animation ภาพยนตร์การ์ตูนแอนิเมชันนั่นเองนะคะ animation animation คำที่ 11 crime crime ภาพยนตร์แนวอาชญากรรมนั่นเองนะคะ crime crime อ้าวคราวนี้มาดูตัวอย่างประโยค ถ้าเราจะถามว่า คุณชอบดูหนังแนวไหน เราจะถามว่าอะไรคะ What kind of movie do you like? What kind of movie do you like? คุณชอบดูหนังแนวไหน ถ้าบอกว่าฉันชอบดูหนังแนวตลก ก็ต้องตอบว่า I like comedy movies. I like comedy movies. ถ้าเกิดสมมุติชอบดูหนังการ์ตูนแอนิเมชันล่ะคะ จะตอบว่าไง I like animation movie. I like animation movie ใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆล่ะคะ What kind of movie do you like? ตอบดังๆเลยค่ะ ถูกต้องทุกคนเลยเก่งมากนะคะ อ้าว มาทำ exercise มาทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันนะคะ ตอบพร้อมกันเลยค่ะ เดี๋ยวครูกิ๊กจะเป็นคนถามนะคะ แล้วเด็กๆเป็นคนตอบนะคะ ดูแล้วตอบได้แน่นอนเลย เพราะว่าเห็นอะไรคะ เห็นมิสเตอร์บีนรู้แล้วล่ะค่ะว่าจะต้องเป็นภาพยนตร์ประเภทไหนครูกิ๊กถามนะคะ เดี๋ยวเด็กๆตอบนะคะ What kind of movie do you like? What kind of movie do you like? ตอบเลยค่ะ I like comedy movie เก่งมากค่ะ I like comedy movies เก่งมากนะคะ ตอบถูกไหมคะ ถูกแน่นอนใช่ไหมคะ อ้าวมาดูภาพต่อไป ภาพต่อไปจะต้องเป็นภาพยนตร์ประเภทไหนนะ รถชนกันใหญ่เลยนะคะโหน่าจะหนังบู๊แน่ๆเลยนะคะ นึกได้ไหม เป็นคำศัพท์ที่ครูสอนไปแล้วด้วย What kind of movie do you like? What kind of movie do you like? ตอบพร้อมกันเลยค่ะ I like action movies เก่งมากค่ะ I like action movies นะคะ ข้อสุดท้ายหูยน่ากลัวมากเลย เพราะฉะนั้นจะต้องเป็นภาพยนตร์ที่เป็นแบบทำไมคะ สยองขวัญแน่ๆ ใช่ไหมคะ จะเป็นคำศัพท์ไหนจำได้ไหมคะ เตรียมตอบคุณครูเลยนะคะ What kind of movie do you like? What kind of movie do you like? I like อะไรคะ I like horror movies. I like horror movies เก่งมากค่ะ วันนี้นะคะเด็กๆเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับภาพยนตร์ไปทั้งหมด 11 คำนะคะ ฟังคำศัพท์ที่ครูพูดแล้วจำให้ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวครูจะส่งแบบฝึกหัดไปให้กับเด็กๆทำนะคะ วันนี้คลิปนี้นะคะ ครูกิ๊กขอบายไปก่อนนะคะ See you again next time. Bye bye.